ดิฉันพัชชาแพรวนิสตาวันนี้จะมาสอนการล้างหน้าแบบ คนรวย แหมที่บอกว่าล้างหน้าแบบคนร่ำคนรวยอะไรเนี่ยนะคะพัชชาไม่ได้หมายถึงว่าจะให้แบบล้างไปเย่อหยิ่งไปล้างไปแบบว่าต้องมีบ่าวไพร่มาช่วยล้างก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่ในความหมายของเราในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าการล้างหน้าแบบครบจบทุกขั้นตอนค่ะทำยังไงให้ผิวของเรานะคะ สะอาดสมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อพร้อมที่จะรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปต่างหากจะได้ไม่ต้องมานั่งตกใจเนอะว่าแบบส่องกระจกเฮ้ยเมนมาหรือเปล่าอะไรยังไงเปล่าเธอนั่นแหละที่สกปรกผิวก็ประท้วงสิคะแบบนี้ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาว่ากันเรื่องของการล้างหน้าโดยตรงเลยด้วยแต่แดนี่เลย product เหล่านี้นะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะจาก CLE DE PEAU คอลเลกชันล้างหน้าโดยเฉพาะเลยเรียกว่า Pro Cleansing Series ค่ะ ประกอบด้วย หก ชิ้นใหม่ด้วยกัน ซึ่งทางแบรนด์ CLE DE PEAU BEAUTE เรียกรวม หก ชิ้นนี้ว่า Step Zero ค่ะ step ที่ ศูนย์ เพื่อที่จะสตาร์ทผิวนะคะ ไปสู่การบำรุงที่เข้มข้นและล้ำลึกในขั้นตอนต่อไป ซึ่งนางนะคะก็ได้ไอเดียที่ทำคอลเลกชันนี้มาจากชีวิตของเราชีวิตลำเค็ญของพวกเราในช่วงเวลานี้แหละค่ะ คือมีไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป สภาวะอากาศที่อยู่ก็เปลี่ยนไป คอลเลกชันนี้เลยค่ะ เป็นคอลเลกชันล้างหน้าที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งทาง CLE DE PEAU BEAUTE ค่ะจะวางขายคอลเลกชันนี้นะคะในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมค่ะ แต่ว่าวันนี้พิเศษสุดก็คือเอามาให้แฟนๆทำเป็นสวยเนี่ยได้ทำความรู้จักก่อนใครเลย และต่อไปนี้จะเป็นการล้างหน้าแบบบุญเหลือบุญล้นกับ CLE DE PEAU BEAUTE เชิญรับชมค่ะ step หนึ่งค่ะ เช็ด makeup ออกเสียก่อนด้วย towelette หรือทิชชู่ผ้าทำความสะอาดผิวหน้า อยากสวยยาวเช็ดขึ้น อยากสวยแบบไม่ต้องคิดถึงอนาคตก็เช็ดลงไปเลยจะได้จบๆ แผ่น towelette ของ CLE DE PEAU BEAUTE มีความพิเศษตรงที่สัมผัสนุ่มนวลชุ่มฉ่ำ เพราะเขารวมสารทำความสะอาดเข้ากับบรรดาส่วนผสมบำรุงผิวต่างๆทำให้ผิวรู้สึกสะอาดชุ่มชื่นแบบไม่แห้งตึง แถมเช็ดเครื่องสำอางออกหมดจดรวดเร็วสำหรับใครที่มีเวลาน้อยจะรีบไปเสพซีรีส์ก็รีบจัดไปเลยจ้า ต่อมาค่ะเก็บรายละเอียด makeup ส่วนที่ล้างออกยากอย่างลิปสติกมาสคาร่าด้วย Eye and Lip Makeup Remover และนี่คือการเช็ดเครื่องสำอางอย่างผู้มีบุญญาธิการฟาดไปนั่นเกลี้ยงเกลาหมดจด ไม่ต้องถูไม่ต้องลุ้นไม่ต้องขอพรเกลี้ยงได้ราวปาฏิหาริย์ในเมื่อเราบอกว่าเราสวยและรวยมากเนี่ยงาน detail ชิ้นซื้อเหลือๆเงินเผื่อๆเนี่ยก็ต้องกดสั่งมาอันนี้ต้องมีนะคะสครับผิวกันต่อเลยค่ะด้วยสครับผิวสูตรโคลนที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุความงามสครับผิวที่ดีก็ต้องมีเม็ด bead ที่อ่อนโยนไม่บาดผิวค่ะอย่างตัวนี้เขาทำจากเกล็ดอณูขัดผิวจากธรรมชาติช่วยลอกเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพออกอย่างหมดจดเกลี้ยงเกลามาพร้อมกับคุณสมบัติ antioxidant จากใบชมพู่ค่ะนวดวนเบาๆค่ะย้ำเบาๆจากนั้นก็ทิ้งไว้เคลือบมาสก์หน้าต่อไปอีกห้านาทีผิวใสกิ้งระหว่างนั้นทำอะไรต่อจ้าอ่านแพรววนไปจ้า ต่อมาอยากสะอาดผิวนุ่มหมดจดเรามาเข้าสู่การล้างหน้ากัน โฟมล้างหน้าใน Pro Cleansing Series นี่เขามี สอง สูตรนะคะ ผิวแห้ง ผิวผสม ผิวธรรมดาใช้สูตรทั่วไปนะคะ เป็นสูตร Softening Cleansing Foam ตัวนี้อุดมด้วยกรดอะมิโนเข้มข้นให้สัมผัสหรูหราและอ่อนโยนต่อสภาพผิวด้วยสารสกัดจากเห็ดหูหนูขาว พร้อมด้วย antioxidant จากสารสกัดของ Raspberry Extract ฟองโฟมนุ่มฟูสบายผิวให้ความรู้สึกสดชื่นสุดๆ ส่วนใครผิวมันเกินเบอร์แนะนำสูตร Clarifying Cleansing Foam ที่มีกรดอะมิโนเข้มข้นทำงานร่วมกับเกล็ดอณูขัดผิวทำความสะอาดขจัดสิ่งสกปรกและซีบัมส่วนเกินได้อย่างหมดจดเกลี้ยงเกลาเหลือทิ้งไว้แต่สภาพผิวที่กระจ่างใสตัวนี้ถึงเป็นสูตรสำหรับผิวมันแต่บอกเลยว่าล้างแล้วผิวไม่เอียดอ่อนโยนไม่ hardcore อย่าลืมเวลาล้างนวดเบาๆไม่ต้องขัดเอาเลขโอเคนะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนลงสกินแคร์ก็คือ Micellar Cleansing Water ค่ะ ตัวนี้แหละค่ะที่จะช่วย clean ผิวให้หมดจดนะคะขจัดสิ่งสกปรกในขั้นตอนสุดท้าย เพื่อความชัวร์ว่าสิวจะไม่ขอนัดคุยไงคะลูก Micellar Cleansing Water ตัวนี้นะคะ เป็นสูตรน้ำสกัดจากโรสแมรี่ที่มีค่า พี เอช ต่ำ ซึ่งขจัดสิ่งสกปรกตกค้างรวมถึงความมันส่วนเกินได้อย่างราบรื่น ให้สัมผัสที่สบายสดชื่น ช่วยถนอมความชุ่มชื้นไว้ในผิวได้อย่างต่อเนื่องถึง หก ชั่วโมง อยากล้างหน้าแบบ rich girl ต้องอย่าลืมขั้นตอนนี้นะจ๊ะ เป็นไงคะล้างหน้าแบบรวยๆเหลือๆล้นๆนะคะนี่คือคำตอบค่ะว่าทำไมผู้หญิงนะคะถึงจะต้องมี step การล้างหน้ามากมายถึง ห้า step ด้วยกัน จริงๆ ก็เพื่อที่จะ make sure ว่าผิวของเราเนี่ยสะอาดหมดจดที่สุดจริงๆ บางคนอาจจะถามว่าแม่คะหนูแบบไม่สามารถที่จะ afford ได้ทั้งหมดนี้ในครั้งเดียวอะค่ะหนูแบบไม่ได้เข้าข่ายคนรวยอย่างที่คุณแม่บอก ก็ไม่จำเป็นต้องโอ้โหซื้อแบบทีนึงครบคอลเลกชันขนาดนี้ก็ได้ จริงๆแล้วเอาเป็นว่าหลักๆ อยากให้มี สาม ชิ้นนี้จาก Clé de Peau Beauté จริงๆ ก็คือ หนึ่ง Micellar Water ตัวนี้แนะนำว่าต้องมีนะจ๊ะแล้วก็ตัวสครับจริงๆ คือหาสครับดีๆ ที่แบบไม่บาดผิวก็หายากเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าละมุนละไมมากๆ แล้วก็โฟมล้างหน้า ส่วน สอง ตัวนี้เอาไว้เก็บ detail จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ว่าฝากไว้เลยว่าเนี่ยสามตัวเนี้ยต้องมี ส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วเกิดกิเลสนะคะ Clé de Peau Beauté นางก็ใจดีค่ะ มีมาแจกอีกแล้วจ้า กับกติกาง่ายๆค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ค่ะ แล้วก็แชร์ทิปส์ของตัวเองข้างล่างไว้ว่าเทคนิคการล้างหน้าแบบสวยและรวยมากของตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไร ผู้โชคดีนะคะ รับไปเลยค่ะ Micellar Water จาก Clé de Peau Beauté สองรางวัลมูลค่า สองพันหนึ่งร้อย บาท วันนี้นะคะก็จบแล้วค่ะสำหรับภารกิจล้างหน้าแบบรวยๆเหลือๆกับ Clé de Peau Beauté ใครนะคะอยากล้างหน้าแบบบุญเหลือบุญล้นแบบนี้นะคะ พบกันได้ที่เคาน์เตอร์ Clé de Peau Beauté ทุกสาขาหนึ่งกรกฎาคมนี้วางขายแล้วจ้ะ จะได้แบบหน้าสะอาดใสไปด้วยกัน